เป็นไง มึงเห็นการกระทำของมึงแล้วหรือยังกระติก วันนี้กูมานั่งคุยกับมึงนะเว้ย กูรู้นะเว้ย ว่ามึงปกปิดสิ่งที่มึงไม่ควรที่จะปกปิดเนี่ยไว้เยอะมาก ในเหตุการณ์ที่มึงกระทำกับเพื่อนมึง กระทำกับคนที่รักมึง กระทำกับคนที่คอยดูแลมึงทั้งลูกมึง ทั้งครอบครัวมึงมีบุญคุณกับมึง แต่มึงยังทรยศเพื่อนรักของมึงได้ มึงรู้ทุกอย่าง ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง ใครที่ทำให้เพื่อนมึงเจ็บ ใครที่ทำให้เพื่อนมึงทรมานทุกข์ ทรมานจนหมดลมหายใจ ใครที่ทำให้ฟันเพื่อนมึงหัก นี่แหละเว้ย กูเข้าใจนะเว้ย ว่ามันก็เหมือนกับการขึ้นหลังเสือแล้ว ถ้ามึงไม่ทำ ถ้ามึงไม่ปิด มึงก็คงจะต้องหมดลมหายใจไปด้วยอีกคน มึงก็คงจะถูกปิดปากไปด้วย แต่มันถึงตอนนี้แล้วนะเว้ย กูจะบอกมึงให้นะเว้ย ยังไงพวกมึงก็ไม่รอด ยังไงมึงก็ไม่รอด มึงน่าจะควรที่จะมาทำเพื่อเพื่อนมึงสักครั้งหนึ่ง พอเพื่อนมึงหมดลมหายใจไปเนี่ย ยังไงมันไม่รอด เพราะว่ามันมีสี่กุมารแล้ว สี่กุมารที่เข้ามาดำเนินการกันเนี่ย ช่วยเหลือกันเนี่ย แล้วไม่ใช่มีแค่สี่กุมารที่มาว่าความอย่างเดียวนะเว้ย มันยังมี สส.เต้นะเว้ย ที่เขาคอยมาติดตามกล้องวงจรติดตามทุกอย่าง มันไม่รอดหรอกเว้ย วิญญาณมันแรง มึงเชื่อกูสิ กูอยากจะให้มึงคิดให้ดี มึงออกมาทำเพื่อเพื่อนมึง อย่างน้อยเว้ย คนทั่วประเทศเขาก็ยังเห็นว่ามึงกลับตัวกลับใจ และเปิดเผย มึงไม่ต้องกลัวแล้วว่ามึงจะตายหรือมันจะทำอะไรมึงได้ มึงติดต่อเลยพี่หนุ่มกรรชัย มึงติดต่อเลย ทนายสี่คนที่เขาเรียกสี่กุมาร มึงติดต่อเลย มงคลกิจเนี่ย มึงติดต่อเข้ามาพูดคุยกันเลย มึงติดต่อเข้ามาเปิดปากเลย เปิดปากออกมาเลยว่า ใครคนที่ทำให้ฟันเพื่อนมึงหัก ใครคนที่ตีหัวเพื่อนมึง ใครคนที่ทำให้เพื่อนมึงตกน้ำทุกข์ทนทรมานจนหมดลมหายใจ ใครเป็นคนจงใจทำ มึงรู้ดี มึงออกมาบอกเลย มึงออกมาเปิดเผยความจริงต่อหน้ารายการ กูละเชื่อนะเว้ย บอกเลยว่าใครคนที่เป็นเสี่ยเงินเป็นล้านๆ ที่เป็นต้นตอ มึงไม่ต้องกลัวหรอก อย่างน้อยประชาชนเขารู้เว้ย ถ้ามึงเปิดปากบอก เขามันก็ไม่กล้าทำอะไรมึงหรอก เพราะถ้าทำก็ถือว่ามันนั่นแหละ ที่เป็นคนปิดปาก